ชีวิตของคนเรานั้น มันขึ้นอยู่กับกาลเวลา เวลาขึ้นอยู่กับการหมุนเวียนของโลก เพราะโลกมันหมุนจึงเกิดเวลา เกิดวัน เกิดคืนนั่นเอง ก็เพราะอายุกับเวลานั้นมันสัมพันธ์กัน เมื่อเวลาผ่านไป เราก็ได้สิ่งตอบแทนเป็นอายุ ชีวิตของคนเราเมื่อมีขึ้น แล้วก็ต้องมีลง การขึ้นลงนั้นต้องขึ้นให้มีระเบียบ ลงก็ต้องมีระเบียบเหมือนกัน ชีวิตของเรามันต้องขึ้นอยู่กับธรรมะ ธรรมะต้องเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิตใจ ควบคุมจิตใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีธรรมะเป็นเครื่องหุ้มห่อจิตใจของเราไว้ ก็เหมือนกับว่าเรามีเกราะเพชร7ชั้น กันภัยอันตราย ความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวง ก็ไม่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเราญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ณ บัดนี้ถึงเวลาที่จะได้แสดงปาฐกถาธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบ แล้วตั้งอกตั้งใจฟังด้วยดี เพื่อให้ได้ประโยชน์อันเกิดจากการฟังตามสมควรแก่เวลา วันนี้อากาศแจ่มใสในตอนเช้า ญาติโยมคงสบายใจ เพราะจะได้เดินทางมาวัดสะดวกสบาย แม้การจราจรจะติดขัด เราอย่าไปติดขัดกับเขาด้วย ให้นึกว่าธรรมดามันเป็นอย่างนั้น เพราะว่ารถมันมาก มันก็ติดบ้างเป็นธรรมดา ถ้ารถไม่มีก็จะไม่ติดเลย แต่เรื่องรถไม่มีนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะรถมันมาก แล้วคนก็นิยมการใช้รถเพื่อความสะดวกในการไปการมา เมื่อออกพร้อมๆกัน จำนวนรถเป็นหมื่นเป็นแสนคัน มันก็ติดบ้างเป็นธรรมดา ความทุกข์ปัญหาในชีวิตประจำวัน เราอย่าหงุดหงิดงุ่นง่านในขณะรถติด แต่ให้นึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้ามีวิทยุฟังเทปได้ก็เอาเทปธรรมะไปด้วย เวลานั่งในรถก็เปิดฟังเพลินๆไป รถติดก็เปิดเทปฟัง จิตใจจะได้ไม่ต้องยุ่งไม่วุ่นวาย เอาธรรมะเป็นเครื่องปลอบใจ ดีกว่าเพลงที่เขาร้องให้เราฟัง ฟังเทปธรรมะก็จะได้สะกิดใจให้เกิดความนึกคิดในแง่ธรรมะ ฉะนั้นเอาเทปติดรถไปด้วย พอรถติดก็เปิดฟังกัน ฟังกันไปเรื่อยๆ นั่งรถไปก็ฟังไป แต่ตาก็ต้องดู หูก็ฟัง ใช้คนละที่ ตาดูรถ หูฟังเสียง มันก็พอจะไปกันได้ ช่วยให้เราผ่อนคลายจากความทุกข์ ความเดือดร้อนได้ ความทุกข์เป็นปัญหาในชีวิตประจำวัน ย่อมมีอยู่ด้วยกันทั้งนั้น เด็กน้อยก็เป็นทุกข์ตามประสาเด็ก เด็กวัยรุ่นก็เป็นทุกข์ตามประสาวัยรุ่น ผู้ใหญ่ก็ทุกข์ตามประสาผู้ใหญ่ คนจนก็เป็นทุกข์ตามแบบคนจน คนมั่งมีก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ทุกข์ตามแบบคนมั่งมี ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้น ถ้าไม่รู้จักแบ่งเบาความทุกข์ให้หมดไปจากจิตใจ ไม่ประพฤติธรรม ไม่เอาธรรมะ มาเป็นเครื่องแก้ปัญหาชีวิต เราก็ต้องมีความทุกข์อยู่เรื่อยไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องประกอบกับชีวิตที่เราจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลา ใช้ตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งเป็นคนเฒ่าคนแก่ ถ้าเราใช้ธรรมะจนชิน เราก็มีความสุขใจสุขกาย แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ธรรมะ เราก็มีปัญหา มีความทุกข์ มีความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะก็เพื่อเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือประกอบ เพื่อแก้ปัญหาให้เราพ้นจากความทุกข์ ความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน เครื่องประกอบในการแก้ปัญหาชีวิต อันธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านสอนไว้นั้น มีมากมายหลายเรื่องด้วยกัน เราต้องรู้จักพิจารณาว่าเราควรจะใช้ธรรมะอะไร มีธรรมะอยู่บทหนึ่งว่าโพชฌงค์7ประการ แปลว่า องค์ธรรมเป็นเครื่องประกอบการตรัสรู้ ถ้าปฏิบัติในโพชฌงค์7ประการนี้ จะทำให้เราได้เข้าถึงธรรมะมากขึ้น มีความสว่างมากขึ้น มีความรู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งทั้งหลาย ตามสภาพที่เป็นจริงมากขึ้น เราจึงควรศึกษาเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราต่อไป กรมพระยาชัยนาทนเรนทร เมื่อสมัยไปอยู่ในคุกบางขวาง ท่านเป็นเจ้านาย ไม่เคยติดคุกติดตาราง เวลาท่านไปติดคุก ท่านก็อยู่อย่างสบายใจ ภายหลังจากออกจากคุกแล้ว มีคนถามท่านว่า ฝ่าบาทอยู่ในคุกน่ะ ทำใจอย่างไร ท่านบอกว่า ฉันเจริญโพชฌงค์เจ็ดตลอดเวลา ธรรมะข้อนี้ช่วยให้ฉันสบายใจ เลยไม่มีความทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางกายก็หายโรคไป ก่อนท่านเป็นหืดหอบอยู่ในวัง เป็นโรคหอบเมื่ออยู่ในคุกโรคหายไป มันก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าคติอยู่ที่ว่าท่านใช้โพชฌงค์เจ็ดเป็นเครื่องประกอบในการแก้ไขปัญหาชีวิต ปฏิบัติธรรมะรักษาโรคทางใจ คนเราเวลามีความทุกข์ มีความเดือดร้อนใจ ถ้าไม่มีธรรมะอะไรเป็นเครื่องแก้ เราก็จะทุกข์มากขึ้น กลุ้มใจมากขึ้น กลุ้มใจจนไม่รู้จะทำอย่างไร เที่ยวเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น นั่นเป็นโทษเกิดขึ้นจากเราไม่ศึกษาธรรมะ เป็นคนป่วยที่ไม่รู้จักยา เลยใช้ยาไม่เป็น เมื่อใช้ไม่เป็น โรคมันก็หนักขึ้น โรคทางกาย นี่พอจะไปหาหมอได้ มีหมอเปิดคลินิกรักษาโรคมากมาย แต่ว่าโรคทางใจ หรือว่าทางวิญญาณที่เป็นความทุกข์ เป็นตัวปัญหาแก่ชีวิตของเรา เราจะไปหาหมอไหน ให้แก้ ไม่มีหมอไหนจะแก้ได้ ต้องหันเข้าหาพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้ว ท่านมีสิ่งแทนตัวท่านอยู่ สิ่งนั้นคือธรรมะ อันเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ธรรมะที่พระองค์สอนไว้แทนองค์ท่านนั่นแหละ เมื่อเรามีความทุกข์ มีความเดือดร้อนใจ เราก็ต้องเข้าหาพระธรรม แต่การเข้าหาพระธรรมนั้น บางทีก็ลำบาก เพราะเราไม่รู้จะเข้าหาธรรมะอย่างไร เราก็ควรไปหาพระสงฆ์ที่เป็นผู้สอนธรรมะ ช่วยแก้ปัญหาให้แก่เรา เราไปเล่าปัญหาให้ท่านฟัง ท่านก็จะชี้แนะแนวทาง ให้เราควรจะคิดอย่างไร ควรพูดอย่างไร ควรทำอย่างไร ควรแก้ปัญหาทางธรรมะนั้นในรูปใด พระท่านจะช่วยบอกให้แก่เรา แต่พระก็เป็นแต่เพียงผู้บอกให้ ส่วนการกระทำนั้นเป็นหน้าที่ของเราเอง เราต้องเอาไปพิจารณาศึกษาให้ละเอียด แล้วเราก็ปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติ เราก็จะได้ผลด้วยตัวเราเอง ผลการปฏิบัติธรรมะนั้นเป็นสันทิฏฐิโก หมายความว่าประจักษ์แก่ใจของเราเอง เมื่อเราปฏิบัติ เราก็จะประจักษ์แก่ใจของเรา เรารู้ด้วยตัวเราเองว่าเรามีความรู้สึกอย่างไร สงบหรือเร่าร้อน หรือวุ่นวาย หรือสะอาด หรือสว่างอย่างไร เรารู้ได้เอง ไม่ต้องให้ใครบอก และไม่ต้องไปถามใคร เหมือนเรากินเกลือ ไม่ต้องถามว่าเค็มอย่างไร เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างไรที่ลิ้นของเรา กินบอระเพ็ดก็จะรู้แล้วว่ามันขมขนาดไหน หรือกินอะไรเราก็รู้กันอยู่ นั่นแหละเป็นสันทิฏฐิโก สภาพของจิตใจหลังการปฏิบัติธรรม ในเรื่องพระธรรมนี่ก็เหมือนกัน เมื่อเราเอาไปปฏิบัติ เราก็จะเห็นผลด้วยตัวเราเอง ว่าสภาพจิตใจของเราเปลี่ยนไป เปลี่ยนจากความทุกข์กลายเป็นความสงบขึ้นมา เปลี่ยนจากความกลุ้มมาเป็นความไม่กลุ้ม เปลี่ยนจากความร้อนเป็นความไม่ร้อน เปลี่ยนจากความมืดเป็นความสว่าง มันเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติ เมื่อเราใช้ธรรมะ ธรรมะก็จะช่วยเรา โดยเราช่วยธรรมะ เราจึงต้องไปหาพระที่สอนธรรมะให้แก่เรา ไปปรึกษาเรื่องปัญหาชีวิต อย่าไปหาพระหมอดู เพราะหมอดูช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากช่วยให้เราโง่หนักลงไปเท่านั้นเอง สอนให้ทำอะไรแบบโง่ๆต่างๆตามแบบของหมอ ซึ่งมันไม่ค่อยจะได้สาระในทางแก้ทุกข์ อาจจะได้แต่ในความสบายใจนิดหน่อยว่าได้ทำแล้ว แต่ว่ารากเหง้าของความทุกข์มันยังอยู่ เราไม่ได้ตัดรากเหง้านั้นด้วยปัญญา เราก็ไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ เรายังเป็นทุกข์ต่อไป นี่หลักการมันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นการศึกษาธรรมะเป็นเครื่องช่วยให้เราได้มีเครื่องมือสำหรับแก้ปัญหาชีวิต แต่ว่าบางทีเราใช้ไม่เป็นก็ต้องไปปรึกษากับพระเพื่อจะได้ธรรมะนั้นให้เป็นการถูกต้อง โพชฌงค์7ประการ ธรรมะหมวดที่เรียกว่าโพชฌงค์7ประการนี้ เป็นธรรมะอยู่ในพวกโพธิปักขิยธรรม แปลว่าธรรมเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ มีทั้งหมด 37 ประการ มีโพชฌงค์7นี้อยู่ด้วย วันนี้จะกล่าวถึงเรื่องนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน ว่ามันมีความหมายอย่างไร โพชฌงค์7นั้นมีอะไรบ้าง ข้อแรก สติ ความระลึกได้ ข้อ2 ธรรมวิจยะ ความสอดส่องในธรรมะ พิจารณาธรรมะ ข้อ3 วิริยะ ความเพียร ข้อ4 ปีติ ความอิ่มใจ ข้อ 5 ปัสสัทธิ ความสงบใจและอารมณ์ ข้อ 6 สมาธิ ความตั้งใจมั่น ข้อ 7 อุเบกขา ความวางเฉย รวมเป็น 7 ประการด้วยกัน ธรรมทั้ง 7 ประการนี้ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราเกิดความพ้นทุกข์ได้ สติ ความระลึกได้ ข้อแรกเรียกว่าสติ สติ แปลว่าความรู้สึกตัวได้ทันท่วงที รู้สึกตัวว่าเราต้องกำลังเป็นอะไร เรากำลังมีอะไรอยู่ในใจของเรา นี่เป็นตัวสติที่จะรู้ ปกติคนเราไม่ค่อยรู้ ไม่รู้ด้วยสติคือไม่เข้าใจสิ่งนั้นถูกต้อง ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เกิดขึ้นอย่างไร เป็นมาอย่างไร เราไม่เข้าใจ แต่ตัวสติเกิดความรู้สึกขึ้นว่า ฉันกำลังเป็นอะไร ฉันกำลังมีอะไรอยู่ในจิตใจของฉัน เช่น ฉันกำลังร้อนใจ ก็รู้ว่าร้อนใจ ฉันกำลังเป็นทุกข์ ก็รู้ว่ามีความทุกข์เกิดขึ้นในใจของเรา รู้ว่ามีความทุกข์เกิดขึ้น หรือว่าฉันมีความวิตกกังวลในเรื่องอะไร เราก็รู้ในเรื่องนั้น อันนี้จะช่วยให้เราเกิดการแก้ไข เหมือนเรารู้ว่าไฟจะไหม้บ้าน เราก็ต้องรีบเอา ยาดับไปพ่นใส่ ไฟนั้นก็ดับไป หรือรู้ข่าวว่าโจรจะเข้าบ้าน เราก็ต้องทำประตูหน้าต่างให้มันแข็งแรง ติดสัญญาณกันขโมย แจ้งไปที่โรงพัก หรือบอกเพื่อนบ้านให้รู้ว่า ฉันตีระฆังขึ้นบอกสัญญาณ เปิดหวูดเปิดวออะไร ก็ให้รู้ว่าอันตรายจะเกิดขึ้นแก่บ้านนี้ ให้มาช่วยกัน อันนี้เรียกว่าเกิดการได้รู้ มันก็จะไม่เกิดภัย แต่ถ้าเราไม่รู้มันก็เกิดเป็นทุกข์เรื่อยไป ทำให้เราเป็นอยู่อย่างนั้นนานๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เราไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังเป็นอะไร กำลังมีอะไรอยู่ในใจของเรา เราก็มีสิ่งนั้นอยู่เรื่อยไป มีโดยไม่รู้ว่ามันเป็นพิษเป็นภัยแก่เรา มันกัดเราเจ็บ เราไม่รู้ เราไม่เข้าใจ บางทีเราก็พอใจมันเสียด้วย พอใจในสิ่งที่มันกัดเราให้เจ็บ แล้วเราสำคัญว่าการถูกกัดนั้นเป็นความอร่อย เป็นความสนุกสนาน เพลิดเพลินของเรา อย่างนี้เราเรียกว่าไม่มีสติรู้ทันในเรื่องอย่างนั้น เราก็ลำบาก เราก็มีปัญหา แต่ถ้าเรามีสติกำหนดรู้ อะไรเกิดขึ้นปุ๊บ เราก็รู้ปั๊บทันที แล้วเราก็แก้ได้ทันที เพราะเราเข้าใจวิธีการของมัน รู้เหตุ รู้ผล รู้สึกตัว เรื่องอย่างนี้เราศึกษาว่าอะไรมันเกิดมาจากอะไร ถ้าเราศึกษาด้วยหลักการของพระพุทธเจ้า พระองค์ได้สอนให้เราเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ไม่มีเหตุ ผลจะปรากฏไม่ได้ และเหตุนั้นไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก ไม่ได้อยู่ที่บุคคลอื่น ไม่ได้อยู่ที่เหตุอื่น แต่มันอยู่ที่ตัวของเรา คืออยู่ที่ความคิด อยู่ที่การพูด การกระทำ การคบหาสมาคม การไปไหนมาไหนของเราเอง นั่นแหละ เป็นตัวเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิดขึ้น แต่ว่าคนเราโดยปกตินั้น มักจะไม่ยอมรับว่าเหตุเกิดจากตัว คือไม่รับว่าตัวผิดนั่นเอง ถ้าเราไม่รับว่าตัวเราผิด เราจะแก้ความผิดได้อย่างไร เมื่อเราไม่รู้ว่าบ้านช่องของเราสกปรก เราจะกวาดไปทำไม ไม่รู้ว่าตัวเราไม่สะอาด เราก็ไม่คิดจะชำระสะสาง เพราะไม่รู้ ฉะนั้นต้องรู้สึกตัว กำหนดรู้ การจะรู้สึกตัวนี้ก็ต้องมองดูตัวเองในแง่ธรรมะไว้บ่อยๆ มองดูว่าเรามีอะไร มีธรรมะประเภทใดอยู่ในใจของเรา ธรรมที่เป็นกุศล หรือว่าธรรมที่เป็นอกุศล มันเกิด มันมีอยู่ในใจของเรา ถ้าเป็นอกุศล ก็เป็นไปเพื่อทุกข์ เพื่อโทษ ไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่ผู้มีสิ่งนั้น แต่ถ้าเป็นกุศล ก็เป็นไปเพื่อความสุข เพื่อความสบายใจ เราก็ควรคอยกำหนดรู้ คอยศึกษา ชั้นแรกเราศึกษาจากตำรับตำราเรียนทฤษฎีแล้วต่อมาก็เอาความรู้ด้านทฤษฎีนั้นมาเพ่งมามองด้วยตัวของเรา เช่นเรารู้ว่าความโลภไม่ดี ความโกรธไม่ดี ความหลงไม่ดี ไม่ดีอย่างไร เรายังไม่เข้าใจ เราก็เอามาเพ่งดู มารู้ตัวว่าไอ้นี่ความโลภ เมื่อความโลภเกิดขึ้น มีใจร้อนหรือใจเย็น ความโกรธเกิดขึ้น ใจเราร้อนหรือใจเราเย็น ความหลงเกิดขึ้น ใจเราร้อนหรือใจเราเย็น ความริษยาเกิดขึ้นในใจ ใจเราร้อนหรือเย็น ใจเราสงบหรือใจวุ่นวาย ความพยาบาทเกิดขึ้น เราก็ต้องรู้สภาพจิตใจของเราเป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นในใจเรา นี่คอยกำหนดรู้ รู้ไว้บ่อยๆ รู้หน้าตาของกิเลส รู้ทางเกิดของกิเลส แล้วรู้ว่าผลนี้มันเกิดขึ้นในใจของเรา นั้นทำให้ใจของเราเป็นอย่างไร เมื่อเรารู้อย่างนี้ เราก็คอยกำหนดรู้ พอสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น เราก็รู้ทันที ไอ้นี่ตัวโลภ ไอ้นี่ตัวโกรธ อันนี้ตัวหลง อันนี้ตัวริษยา อันนี้คือตัวบาป อันนี้คือการแข่งดี อันนี้คือการถือตัว อันนี้คือการลบหลู่บุญคุณท่าน อันนี้คืออะไร เราจะรู้ว่ามันเกิดขึ้น เรารู้ทันที พอรู้ทันที นี่มันหยุดแล้วนะ อะไรที่มันเกิดในใจเรา พอเรารู้ปุ๊บมันก็หยุด เพราะอะไร เพราะใจเราคิดได้ทีละอย่าง เมื่อคิดอย่างหนึ่ง ไอ้สิ่งอื่นมันก็หายไป ขณะที่เราโกรธ พอเรารู้สึกตัว เราโกรธ ความโกรธก็จะจางหายไป พอเราโลภ เรารู้ว่าเรามีความโลภ ความโลภมันก็จะหายไป แต่มันอาจกลับมาอีก ถ้าสติเราไม่ติดต่อ ไม่รู้ติดต่อ เพราะเมื่อรู้แล้วไม่สร้างสติให้มันติดต่อไป ในโพชฌงค์เจ็ดนี้หมายความว่าต้องสร้างสติให้ติดต่อกันไปด้วย คอยรู้สึกตัวติดต่อกันไปไม่ให้ขาดสาย จนกิเลสตัวนั้นไม่อาจเกิดขึ้นรบกวนเราได้ มันไม่เกิดขึ้น เพราะสติมันติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา คอยกำหนดรู้อยู่ตลอดเวลา การฝึกสติ การปฏิบัติกรรมฐานภาวนาหรือที่เราเรียกว่าเจริญวิปัสสนา ความจริงมันไม่ใช่ เราเรียกให้มันถูกต้องตามศัพท์ธรรมะว่า ภาวนาหรือสมาธิภาวนา ภาวนาแปลว่าทำให้บ่อย ทำให้มาก ในเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเรา การทำสติให้เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็เรียกว่าอยู่ในขั้นภาวนา การภาวนาก็เป็นการฝึกสติของเรานั่นเอง เช่น กำหนดลมหายใจ เข้า ออก ก็ฝึกสตินะ ฝึกให้มีสติอยู่ทุกลมหายใจ เข้า ออก เวลาหายใจเข้าก็มีสติกำหนดรู้ หายใจออกก็มีสติกำหนดรู้ เราจะยกมือขึ้นก็กำหนดรู้ เอามือลงก็กำหนดรู้ จะเดิน เท้าขวาเดิน เท้าซ้ายเดิน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เราทำอะไร เราก็คอยกำหนดรู้ คนที่มีสติ คอยกำหนดรู้ในการกระทำของตัวการเคลื่อนไหว มีจังหวะจะโคน เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้ว ความเป็นผู้ดีนั้นมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ที่เกิดในสกุลนั้น เกิดในสกุลนี้ แต่อยู่ที่ความมีสติ คอยกำหนดสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายจิตใจของเรา พระสารีบุตรเห็นพระอัสสชิแล้วก็รู้สึกชอบใจ เลื่อมใสเพราะอะไร เพราะพระอัสสชิท่านเดินด้วยความมีสติ ก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าซ้าย ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา มีสติกำหนด ไปอย่างช้าๆ ไม่ผุนผันพันแล่น คนที่เดินด้วยความผุนผัน คนนั้นไม่มีสติ ประเดี๋ยวเตะกระโถน ประเดี๋ยวโดนขันน้ำ ประเดี๋ยวทำนั่นทำนี่หกราดไปหมด ตึงตังผงผาง นั่นคือความไม่มีสติ แต่พอเรามีสติ มันก็เดินช้าลง ทำอะไรช้าๆ ช้าลง จะยื่นแขนออกไปก็ยื่นด้วยความมีสติ จับอะไรก็รู้ ดึงเข้ามาก็รู้ วางตรงไหนก็รู้ แล้ววางค่อยๆ ไม่โครมคราม ไม่ตึงตัง คนที่ทำตึงตังนั้นไม่มีสติควบคุม หยิบอะไรฉวยอะไรก็ตึงตังผงผาง เหมือนอะไรดี อย่างนั้นเพราะไม่มีสติ เมื่อไม่มีสติก็ผิดง่าย พลาดง่าย การพูดก็เหมือนกัน ถ้าเราพูดด้วยความมีสติ ไม่ผิดพลาด แต่ถ้าพูดด้วยความขาดสติ เดี๋ยวก็พูดกระทบคนนั้นกระทบคนนี้ โดยไม่รู้ตัวว่าเราพูดอะไร ทำอะไร ถ้าไม่มีสติกำกับ ก็จะเกิดความผิดพลาด เกิดความเสียหาย ถ้าเราทำด้วยความมีสติจะไม่เผลอ คนใดมีสติอยู่ประจำเนื้อประจำตัว คนนั้นเดินจะไม่สะดุดอะไร จะไม่เจ็บตรงไหน จะไม่เจ็บตรงนี้ เพราะจะเคลื่อนไหวเท้า เคลื่อนไหวมือ ลำตัวเคลื่อนไหว เขามีสติคอยกำหนดอยู่ ทำอะไรก็เลยไม่เผลอ ไม่ประมาท ไม่มีการผิดพลาดจากการกระทำนั้น ผู้ขาดสติย่อมผิดพลาดได้ง่าย ผู้ที่ขาดสติย่อมผิดพลาดได้ง่าย หั่นผักกลับไปหั่นนิ้วชี้ของตนเข้าให้ หรือว่าตำน้ำพริก พริกกระเด็นเข้าตาเอาบ้าง ก็เพราะทำด้วยความไม่มีสติ จะลุกขึ้น จะนั่งลง ก็ตึงตังผงผาง ไม่มีกิริยาที่เรียบร้อย แสดงออกในตัวว่าเราขาดสติ หรือว่าเรานั่งอยู่จะลุกขึ้น มันมีอะไรอยู่เหนือศีรษะของเรา ลุกขึ้น ชนปังเข้าให้ ตกใจกระโดดหลบ ลงไปในขันน้ำ ลงไปในอะไรต่ออะไรอย่างนี้ เป็นการขาดสติทั้งนั้น เราหัดเด็กให้เดินด้วยความมีสติ หัดให้เดิน ให้เจริญสติปัฏฐาน ตามหลักการของพระพุทธเจ้า เด็กก็จะมีมารยาทดีขึ้น จะมีความสุภาพ มีความเรียบร้อย จะหยิบจะฉวยอะไรก็ไม่ผิดพลาด ไม่เสียหาย เพราะเราฝึกเขาให้มีสติอย่างนั้น สติเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเมื่อ คำบาลีจึงกล่าวไว้ว่า สติสัพพัทธ ปัตถิยา แปลว่าสติเป็นสิ่งที่ต้องใช้ทุกเมื่อ อันนี้แปลให้ฟังง่าย ถ้าแปลให้ตรงตัวก็ว่า สติเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาทุกเมื่อ ฟังยากหน่อย แต่ถ้าเราแปลความว่า สติเป็นสิ่งจำเป็นจะต้องใช้ทุกเมื่อ ขาดไม่ได้ ขาดสติไม่ได้ ขับรถขาดสติไม่ได้ เดินบนถนนขาดสติไม่ได้ ข้ามถนนก็ขาดสติไม่ได้ ไปติดต่อเจรจาเรื่องอะไรกับใครๆ ก็ทำด้วยสติ ไม่ทำด้วยการมีสติก็ทำไม่ได้ อันนี้เป็นหลักจำเป็นประการหนึ่งเรียกว่ามีสติอยู่ สติปัญญา เมื่อมีสติแล้วก็ต้องมีปัญญาคู่กัน มันมักจะมาคู่กัน สติกับปัญญานี้เป็นธรรมฝาแฝด ไปไหนไปด้วยกัน เหมือนคนกับเงา คนไปไหน เงาก็ไปด้วย ถ้ามีแสง แต่ถ้าไม่มีแสง เราก็จะไม่เห็นเงา แต่ถ้ามีแสงก็จะเห็นคนกับเงาอยู่ด้วยกัน ต้นไม้กับเงาอยู่ด้วยกัน อะไรกับเงามันอยู่ด้วยกัน สติกับปัญญาก็เป็นสิ่งที่มาด้วยกัน ไปด้วยกัน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันจัดสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนที่ใช้สติปัญญาจึงไม่เสียหาย นักเรียนที่เรียนหนังสือ ถ้าเรียนด้วยสติปัญญา การเรียนก็จะดีขึ้น อ่านหนังสือเที่ยวเดียวก็จะจำได้หมด เพราะในขณะอ่านสติอยู่กับหนังสือ ปัญญาก็กำกับอยู่กับการอ่าน อ่านจบรู้เรื่อง บางคนอ่านจบไปแล้ว เอ๊ะ อ่านเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่อง เพราะเราอ่านด้วยความไม่มีสติ ไม่มีปัญญา แต่ถ้าเราอ่านไปใจจดจ่อ จ่ออยู่ในเรื่องนั้น คอยกำหนดข้อความที่เราอ่าน เราก็จะเข้าใจ การอ่านหนังสือด้วยสติปัญญา ต้องอ่านด้วยความรู้สึกตัวอยู่ในขณะที่อ่านนั้น เมื่ออ่านจบแล้วปิดหนังสือซะ ลองทบทวนว่าเราได้อ่านอะไร เรื่องที่เราอ่านมีข้อความว่าอย่างไร มันมีความหมายว่าอย่างไร เอามาทบทวนพิจารณา แล้วจะเกิดความจำได้หมายรู้ในเรื่องที่เราอ่านนั้นถูกต้องเวลาใด ต้องการใช้ก็จะนำมาใช้ได้ทันท่วงที เพราะเรามีสติ มีปัญญาในการอ่าน คนบางคนอ่านหนังสือจบแล้วถามว่าอ่านอะไร ไม่รู้ ฟังอะไร ไม่รู้ เช่นฟังพระเทศน์ก็ฟังไป แต่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไปโน่นไปที่ไหนๆก็ไม่รู้ นึกฟุ้งซ่านไป นึกฟุ้งซ่านไปก็ไม่รู้ว่าเราฟุ้งซ่าน พอไม่รู้ก็ฟุ้งต่อไป แต่พอเรารู้ตัวว่าเอ้า ไปกันใหญ่แล้ว ไม่อยู่ที่เสียงหลวงพ่อแล้ว ไปไหนนี่ มันจะกลับมาทันที พอรู้ปุ๊บมันก็กลับมา เดี๋ยวมันก็ไปอีก มันเคยอย่างนั้น มันเคยวิ่งไปวิ่งมา เพราะเราไม่เคยหักห้ามใจ ไม่เคยฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิเพียง 5 นาทีต่อวัน ก็เป็นเชื้อให้เรามีความสามารถทางใจได้ ทำให้ใจเราดีขึ้น ให้รู้ทัน รู้เท่าต่อสิ่งทั้งหลาย ตามสภาพที่เป็นจริง จึงเป็นเรื่องที่ควรฝึกอบรมบ่อยๆ นี้เป็น ข้อหนึ่ง